สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกับฟอร์ดนะครับจากช่องช่อง YouTube นะฮะก็โปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่พระประแดงนะครับ มีรีวิวรถนะครับ เป็น 4 ประตูออโต้นะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำคัญเลยนะอย่าลืมเปิดกระดิ่งนะครับ เราจะได้เจอกันแทบทุกวันนะครับ4 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ เข้าไปรับชมได้นะครับที่ช่อง channel YouTube กับโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับเข้าไปที่วิดีโอนะครับมีลงอยู่แทบทุกวันอยู่แล้วชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือต้องการดูแบบเอเวอเรสต์อย่างเดียวก็เข้าไปที่ playlist นะครับที่ช่อง channel YouTube กับโปรโมชั่นฟอร์ดนะมันจะแยกไว้แล้วเอเวอเรสต์กระบะ4ประตูกระบะ cab กับตอนเดียวกันไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ข้อมูลการใช้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับนี่เลยพระเอกที่ก็มารีวิวนะครับทุกท่านลองทายดูว่าเอ้ยคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ลองทายดูติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับจริงๆมันมีจุดสังเกตเดี๋ยววันนี้ก็จะบอกไว้นะว่าบางทีเนี่ยรถแต่งอย่างเงี้ยเห็นไหม บอกว่าเป็นตัวสปอร์ตหรือเปล่า XLS หรือเปล่า XLT หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะบอกจุดสังเกตนะครับให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวนะครับเป็น Next Gen Ford Ranger XLS นะครับ XLS เนี่ยมีจำหน่ายทั้ง cab และ 4 ประตูนะครับวันนี้ที่มารีวิวเป็น 4 ประตูนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 4 ประตูนะครับในปี 67 นะครับหรือ 2024 ก็คือ 889,000 บาท ก็คือเพิ่มขึ้นมา 10,000 บาทจากปีที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมนะครับ นี่วันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับที่เขาบอกว่าอ่ะอย่างผมอยู่ตลอดนะครับก็อาจจะรู้ว่ารถคันนี้ เป็นตัวไหนตัวไหนนะครับผมจะบอกจุดสังเกตนะตอนนี้นะครับ ดูที่ไฟตัดหมอกเลย เห็นไหมครับไฟตัดหมอกเนี่ยถ้ามีกรอบเป็นโครเมียมใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับนะตอนนี้ที่เป็นรถผลิตใหม่มีแค่ XLS ตัวเดียว นะครับมีแค่ XLS ตัวเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดบอกว่าดูจากตรงนี้ นะครับ บางทีไม่เห็นดูจากข้างๆครับดูจากสีที่กระจกมองข้างได้นะครับเพราะถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นสีเทากาไฟเนาะถ้าเป็น XLS เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเป็น Wildtrak แน่นอนแหละมันมี sport bar มีราวหลังคาเรารู้อยู่แล้วนะครับนี่เป็นจุด trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อบางคนที่แต่งเยอะๆแล้วเราถ่ายเล่นกับเพื่อนกันนะครับวันนี้เป็นสีเทานะครับ XLS เนี่ยไม่มีสีพิเศษเลยนะครับ ราคาเท่ากันทุกสี มาดูนะครับวันนี้พามาดูชุดแต่ง Victor นะครับอันนี้เป็น เต็มระบบเลยนะครับเพราะอันนี้เป็นกระจังหน้า Victor เลยนะครับก็เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับเป็นสีดำเงานะครับมีไฟ LED 3 จุด นะครับแล้วก็มีไฟ LED ที่ตัว นี่ด้านข้างของตัวกระจังหน้านะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับรองรับรถที่ติดกล้องหน้าด้วยนะครับอย่างบางคนบอกว่า Wildtrak มีแพ็กเกจ Stormtrak Sport ที่มีแพ็กเกจหรืออะไรเนี่ยครับติดได้หมดนะครับเห็นไหมก็มีฐานรองกล้องมาเป็น มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ถ้ารุ่นที่ไม่มีกล้องมันก็จะเป็นลอยๆอย่างนี้นะครับ มาดูนะครับที่ไฟหน้าตัว XLS นะครับก็เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานนะครับไฟตัดหมอกเนี่ย XLS จะเป็นฮาโลเจนนะครับเป็นหลอดสีเหลืองนะครับแต่มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ ใช้กันชนนะครับนี่ นะครับของตัว XLS นะ นี่ใส่ครอบทับเข้าไปของตัว Victor นะครับขอโทษครับเป็นของตัว Victor นะครับครอบทับเข้าไปนะครับก็จะมีคำว่า Victor XLS จะมีห่วงลากนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอ่ะแล้วชุดแต่ง Victor ก็จะมีกระจังหน้านะครับ ตัวชายกันชนนะครับนี่แล้วก็คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็เป็นสไตล์ออฟโรดเลยนะครับมีขนาดใหญ่นะครับแต่ว่า ดูการใช้งานนะเขาเดินด้วยยาง นะครับไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับเดินด้วยยางนะครับแล้วก็ใช้พุกล็อกเดิม นะครับ ให้ดูนะเห็นไหมมันก็จะดูแบบออฟโรดมากนะครับดูดุด้วยสไตล์อเมริกันเลยคันนี้นะครับอ่ะ เรามาดูที่ตัวแม็ก นะครับแม็กก็เป็น 20 นิ้วนะครับก็จับคู่กับยาง AT นะครับเป็นยาง all terrain นะครับยี่ห้อซูแม็กนะก็สเปคยางนะครับก็เป็น 275 55 R20 นะครับก็นี่ดอก AT นะครับ ลายสวยๆนะครับก็ ลุยได้นะครับลุยได้มากกว่ายางเดิมที่ติดรถมานะครับ กระเถิบมาที่ตัวแก้มนะครับก็เป็นคำว่าเทอร์โบนะครับสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับแล้วก็เป็นครีบระบายความร้อนกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับของ Ford ฟิล์มนะครับเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็บันได XLS จะเป็นบันไดสีดำนะ คิ้วล้อเนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่รับได้เลยนะครับเนี่ยกับพวกที่ใส่ล้อแต่งเนี่ยแม็กพวกออฟเซ็ตศูนย์นี่ครับเห็นปะ ใส่แล้วแบบ ไม่มีล้นอ่ะคิ้วล้อ คุมอยู่นะครับ รุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยเดิมเป็นโคมแดงนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนเป็น LED นะครับตัวนี้เป็นไฟแต่งนะครับเนี่ยเปลี่ยนใส่ไฟแต่งเข้าไปนะครับให้เหมือนกับตัว Wildtrak นะครับ ของแต่งก็คือของแต่งนะผมจะไม่บอกว่าเฮ้ยผมเปลี่ยนไฟท้ายตัวทงตัวท็อปใส่เข้าไปนะครับ ของแต่งก็คือของแต่งนะครับ แต่ว่ารูปทรงรูปแบบเนี่ยมันเหมือนของตัว Wildtrak ตัวท็อปเท่านั้นเองนะครับเหมือนพวกตัว Stormtrak นะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ XLS เนี่ยมีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ เห็นไหมครับ ก็ตอนเข้าเกียร์ถอยก็โชว์ที่จอกลาง นะครับ อันนี้นะครับใส่กันชนท้ายเหล็กนะครับของ GDD นะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะมีห่วงโอเมก้าสีแดงมานะครับถึงเวลาตอนเราจะใช้จริงๆนะครับตอนเราจะปล่อยลูกค้าเราก็จะเอามันมาใส่รูล่างก็ได้เห็นไหมมันมีรูใส่2รูนะครับตอนจะลากจริงๆก็มาใส่รูล่างปุ๊บห่วงมันก็จะตกลงมานะครับเพื่อแบบไว้ใช้ลากได้นะครับ กันชนตัวนี้นะครับสามารถอัปเกรดได้คืออะไรใส่ไฟถอยนะครับก็ใส่บอลลากนะครับไฟถอยจะใส่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับบอลลากก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่อันนี้คือ standard นะ บอลลากกับไฟถอยนั้นต้องเพิ่มนะครับเห็นไหม สวยงามเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าแอร์แบ็ก6ใบ นะครับ จอหลังพวงมาลัย8นิ้วจอกลาง8นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงานสตาร์ทรถได้นะเพราะมันเกียร์ออโต้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน1669เมื่อเกิดอุบัติเหตุ นะครับก็ 800,000 กว่าบาทนะครับได้แบบ นี้เลยนะคุ้มๆเลยนะครับโปรโมชั่นนะครับก็มีตั้งแต่ออกรถน้อยนะครับฟรีอุปกรณ์ตกแต่งนะครับหรือดอกเบี้ย 0% ชอบแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยังไงนะครับคลิปนี้ต้องฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ID ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ